สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง แมงกอครับพี่น้อง กำลังสิทอดแมงกอครับพี่น้องนะครับ น้องพี่น้องแฟนเพจนะครับ มารับชมรับฟังครับพี่น้อง อู้ ได้หน่อยก็ได้กินครับพี่น้อง ผู้ละตัวสองตัวครับ วันนี้แม่ครัวจัดเองครับ ย่างจนปวดขาพี่น้อง ย่างได้อยู่ดอกจัก 50 โล <laughs> ส่วนที่ได้มากินครับพี่น้องเบิ่งครับ โอ้ หายากครับ สมราคาแพงครับพี่น้อง สมราคาแพง สมราคาเพิ่นขายโลละพัน โลละ 1,200 นะครับเนาะ นะครับ หากินยากครับพี่น้อง ย่างอยู่จักแม่นั่งกินกัน 3,000 ลี้ครับพี่น้อง <laughs> ผมบทแม่ค้านะครับ โอ้ แม่ค้า <laughs> แม่ครัว ผมบทแม่ครัวนะครับ พี่น้อง มาแซ่บๆ กันเด้อ